คู่เป็นเหมือนอาถรรพ์ของอุ้ยแตกลุง มา ตู้กาชา limited นะครับ collabo ครั้งที่ 2 ของ bluearchive นะครับอนิเมะ Railgun นะครับซีรีส์ภาคแยกจาก Index นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตู้นี้นะครับก็จะมีในส่วนของมิซากะและก็มิซากินะครับอีกหนึ่งตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครฟรีจากอีเวนต์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า ตึงแน่นอนเพราะว่ามาเป็นตู้คู่นะครับเพราะตอนนั้น มิกุเนี่ยมาแค่1ตัวนะครับมันเลยแบบไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่แต่รอบนี้ พิเศษมาก มา2นะครับประเด็นคือ เรื่องความ skill เท่บอกเลยว่าเอาไปเลยเต็ม10นะครับแต่ถามว่าอวยเรื่องนี้ไหมผมเฉยๆนะครับเรื่องเดียวกันผมเฉยๆไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ของ limited มีหรือจะพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดแล้วก็ตื่นเต้น เอาให้ได้ถูกต้องเราต้องเอาให้ได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมุ่งไปทางมิสกะกันไปเลยตั๋วฟรี ไปก่อนเลย เอ้ย ช่วงนี้ BA อาการหนักครับเซิร์ฟ Japan นะลึกทุกตู้นะครับ โอ้ย10 โลไม่มีเลยไม่มีช็อตปาฏิหาริย์อีกแล้วเหรอ
試練が怖い時、苦難に、試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
โลที่ 20 ขอเถอะมาเร็วๆหน่อยอารูน่าขอเถอะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
โอ้โหพี่ มาโอ้เครียดว่ะ ตู้ limited แต่ตู้คู่เป็นเหมือนอาถรรพ์ของอุ้ยแตกลุง โรงเรียนใหม่มาคือใช่เลยนะครับโรงเรียนใหม่มาคือใช่นะครับไม่มีผิดแปลกแล้วนะ
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
โรงเรียนใหม่คือมาคือเป๊ะเลยนะครับ
試練が怖い時、
มาแล้วนะครับมาแล้ว
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ขอได้ลุ้นหน่อยเถอะ
自警団任務の延長ですね。
ตู้นี้เป็นตู้ limited นะครับไม่ได้มีการ boost rate นะครับ
お会いできて嬉しいです。
โอ้โหลุ้นเลยครับ
自警団任務の延長ですね。説明や解説が自警団任務の延長ですね。
แล้วเป็น เฮ้ยมาแล้ว มาเลย
常盤台中学2年、
มิสากะมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
美坂琴。私の手伝いが必要なら
มาแล้วมาเร็วด้วยมาแล้วแล้วครับแต่ประเด็นคือมีอีกหนึ่งตัว
負けない。浦和花子です。
ครับมีอีกหนึ่งตัว
これからいろいろと
20 โลนะครับออกแล้วมิสากะกำหมัด
よろしくお願いしますね。
global กูเกลือแล้ว Japan อยู่มันก็มาได้ยังไงกัน
はい、それは
มาต่อทางมิสกิต่อนะครับโอ้ย เอาออกเลยได้ไหมปิดตู้เลยจบจบ ปิดตู้เลยจบ ว่าไง อุ้ยมาแล้ว มาไหม มาไหมแค่นั้นเอง มาไหม30 โลปิดตู้ว่าไง
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
30 โตปิดตู้ว่าไงทุกคน โรงเรียนใหม่มาคือจบ
給食部の風花です。
ปิดตู้นอนเก็บเพชรไว้กินเปิดตู้ใหม่อนาคต
本の中の物語、本の中の物語のように。説明や解説が必要。浦和花子です。
เฮ้ย แล้วเป็น
ゲヘナ学園
ยัง ถึงยัง
給
มาแล้ว ยังไง
僕様登場。今回の実験の被験体はどこだ？
โอ้ โอ้มาจริง ตัวสุดก่ำที่สุดที่ผมไม่ค่อยอยากได้ในชีวิตนี้ มันกลับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วอ่ะ ซายะ เฮ้ย ตัวนี้มันมาด้วยเหรอวะ ผมแทบจะไม่เห็นเลยนะเนี่ย โอ้โห แปลกๆละ แปลกๆละ หนูมา สายะมาแปลกๆละ เอามาหน่อยขอกำลังใจ โอ้ยัง โอ้ย
レッドウィンター連邦学園知識解放戦線の秋泉もみじです。世のすべての知識を守るために一緒に戦いましょう。
เฮ้ยได้บ่อยจังอะ โลที่ 50 ต้องอย่างนี้ มาลุงบ่อยๆลุงบ่อยๆ ให้มันแบบรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋าหน่อยในการเล่นบัวใครเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อย ตัวที่4
白衣の天使が、
มา ตัวที่ 4
白衣の天使が
โรงเรียนใหม่มาคือ
本の中の物語。
ปิดตู้ ยังไง
救護騎士団団長
โอ้โหมีโอ้
青森峰と申します。
ยมีเดะ โอ้
救護が必要な方は
เอามาทำรือ
どちらでしょうか。
ไม่เอาไอ้หลุดอีกแล้วหลุดเลทอีกแล้วโอ้ยหลุดไปแล้วหลุดไป2แล้ว โลที่60ขอหน่อยเถอะ โอ้ย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย แต่ลุง โอ้ยไม่มา
説明や解説が必要なら
เฮ้ยโมมิจิมันมาบ่อยแล้วเนี่ยมันแอบปรับหรือเปล่าครับเนี่ย
私に任せてください。
โลที่70ครับ โอ้ย โอ้ไม่มีแตกลุงเลยอ่ะ
ごきげんよ
โอ้ย
う。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
70 โลผ่านไปแล้ว โอ้โหผมอยู่ที่100ดีไหมเนี่ยเฮีย
はじめまして。
อ๋อหนึ่งขอพักหายใจหายคอก่อน เริ่มแปลกๆกันเริ่มหลุดแล้วเริ่มหลุดแล้ว โอ้เพชรนี่ผมจะเปิดอาจจะสัก ผมอาจจะเปิดแค่100นิดๆพอนะ ผมอาจจะไม่200อะเนี่ยเอาต่อ200ดีไหมเนาะ โอ้โห คือจริงๆมันตามเป้าผมแล้วผมได้1ตัวแล้วนะแต่ประเด็นคือแหมมันมาเร็วแต่ว่าตอนนี้มันแห้งแล้วดิ โอ้ยเริ่มแห้งแล้วเนี่ยยาวๆแล้วเนี่ย โลเกลือด้วย
ごきげんよ
โอ้ร่างกายเริ่มคันแล้วครับร่างเริ่มคันละ
う。こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
คันไม้คันมือแล้วเนี่ย โลที่90โอ้ มาอีกแล้วขอได้ลุ้นขอ2ตัวได้ไหมอารุณา อารุณาโอ้ตัวเดียวเอง
えへへ、おま、ミレニアム学園。試練が怖いとき、
โอ้ย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ลุ้นจังโว้ย
怪我をされた方はいらっしゃい、怪我をされた方はいらっしゃいま
แล้ว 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 โอ้ตามมาหลอกหลอนหนึ่งนี่อีกโอ้เพิ่งได้ไปยังตามมาอีกเลย
ごきげんよう先生。修行部のキマリです。末永くよろしくお願いいたしますね。
โอ้ ได้ไปยังตามมาหลอกหลอนวันนี้อีกโกโบก็มาเจแปนก็มาอีก โอ้ มาอีกแล้ว ฟาร์มก็ฟาร์มฟรี ยังตามมาอีกเหรอเนี่ยนี่จะเป็นนิวมากินะครับผมใช้ก็เป็นนิวมากินะ โอ้ยใครก็400กันผมได้ไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้ หลุดเยอะจังอะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
เฮ้ย100 โลแล้วนะ เดี๋ยวผมจะได้ปิดตู้ โอ้ไม่มา
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
200
はじめまして。
แม่งหมดแล้วว่ะงบจะหมดแล้วเนี่ย อ่ะสุดท้ายละพอก่อนเพชรหมดละ พักหายใจหายคอก่อนได้ไหม โอ้โหไม่ให้พักเลยจังหวัดนี้โอ้ปิดเลยไหมปิดสักทีเถอะกูพูดปิดมา 3-4 รอบแล้วปิดแล้วปิดเถอะอยากจบแล้ว อยากจบแล้วอารุณา ขอปิดแบบ
試練が怖いとき、
สวยๆแบบ พอเถอะ 3 2 1ไป
苦難に負けそうなとき。
โรงเรียนใหม่มา โอ้ ปิดจริงๆ
あら、自己紹介はしたはずだけど、
ปิดจริงๆมา
もしかして
ยูฮู
覚えてないのかしら？
มา120โลปิดเลยครับ เอามาดู skill กันหน่อยดีกว่านะครับว่าอีหยังกันบ้างนะครับผมเป็นเหลืองกับเหลืองนะส่วนของมิสกะนะครับเหลืองเหลืองมิสกะนะครับแดงเหลืองนะครับอี skill นี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะในส่วนของมิสกินะครับ มิสกิได้คอร์ส5นะครับถ้าอัพเต็มแล้วก็5เท่ากันนะครับโรงเรียนเป็น mix and match นะครับก็คือจะเป็น <laughs> อ๋อก็กิน จะกินใช้ได้อยู่แล้วครับก็กินเยอะอยู่พอตัวนะครับก็คือกินซิงไห่จริงนะครับวาคีรี่นะครับโรงเรียนอาปิดอสนะครับโรงเรียนในส่วนของ มันชื่ออะไรปะลืมชื่อแล้ว โอ้โห ชื่อโรงเรียนอะไรนะลืมนะกินของแบบพระเจ้าเห่าแล้วแหละกินไม่พักเลย9 9 10โอ้โหยะแต่ก็น่าโอเคอยู่นะ เฮ้ยแต่ผมว่าโอเคนะกินโรงเรียนแบบนี้ผมโอเคเพราะว่าโรงเรียนผมไม่ค่อยได้อัพไปเดี๋ยวขอดูดิ เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันเลย อัพได้เหมือนกันครับ เหมือนกันครับเหมือนกันเฮ้ย แลไม่เยอะนะเอาจริงๆไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่น่าเกลียดเท่าอันแรกนะครับไม่น่าเกลียดเท่ามิกุนะครับมิกุนี่คือจะเป็นเกเฮนนามิเลเนียม ระดับนั้นเลยนะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะยังไม่มีพวกกับวาคิรี่ ยังไม่มีพวกโรงเรียนแบบใหม่ๆครับอาเรียสอย่างเงี้ยยังไม่มีเว้ยแต่อันนี้คือแบบ โอเคนะโรงเรียนมันเยอะขึ้นแล้วมันใช้ของที่แบบไม่ค่อยได้จำเป็นขนาดนั้น เฮ้ยผมว่าอันนี้คือโอเคนะครับกินไม่เยอะนะถือว่าแจ่ม